สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการสาธิตการบันทึกสื่อการสอนด้วยโปรแกรม OBS Studio นะคะ โดยจะทำเป็นตอนๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ EP หนึ่ง นะคะพื้นฐานการใช้งาน ใน Google นะคะก็เสิร์ชคำว่า OBS Studio นะคะ คลิกเข้าไป ใน OBS Studio เนี่ยสามารถที่จะรองรับระบบปฏิบัติการต่างๆนะคะก็มีทั้ง Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux นะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกให้ตรงกับการใช้งานนะคะและที่สำคัญนะคะ OBS Studio เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีนะคะและเป็น Open Source Software เพราะฉะนั้นก็ เราสามารถนำมาใช้ได้โดยอิสระเลือกที่จะดาวน์โหลดให้ตรงกับระบบปฏิบัติการนะคะเมื่อติดตั้งเรียบร้อยเราก็จะมาเห็นไอคอน OBS ก็คลิกเข้าไปดูจากในหน้าจอนะคะในส่วนประกอบ ส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีนะคะในส่วนประกอบของโปรแกรม OBS ก็จะมีส่วนที่เป็นฉาก ซึ่งในส่วนที่เป็นฉากเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มฉากเข้าไป หรือลบฉากที่ได้ออกแบบไว้ สามารถเลื่อนฉากที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปด้านบน นะคะสามารถเลื่อนฉากจากข้างล่าง นะคะขึ้นไปด้านบนเนี่ยได้ นะคะ เนี่ยเลื่อนไป ต้องการจะ เลื่อนฉากลงมาข้างล่างก็ได้นะคะ หรือต้องการจะลบนะคะก็คลิกที่ฉากแล้วก็ลบต้องการจะเพิ่มก็คลิกที่เพิ่ม เพิ่มฉากตรงนี้ ต่อไปในส่วนประกอบ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นแหล่งสัญญาณค่ะ ในแต่ละฉากนะคะ ในแต่ละฉากก็จะประกอบไปด้วยแหล่งสัญญาณหลายๆแหล่งเนี่ยสามารถเรียงมาได้ในนี้การเรียงเป็นการเรียงแบบ layer ก็คือ ส่วนที่อยู่ด้านบนก็สามารถที่จะเห็นก่อน แต่เราสามารถคุมได้โดยการ มีเครื่องหมาย Hide กับ Show นะคะ หน้าปกตรงนี้ ขณะนี้ Hide อยู่ซ่อน เมื่อเราคลิกก็จะเป็นการเปิด เนี่ยค่ะ คลิกปิด นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นกุญแจ ตรงนี้ถ้าล็อกเป็นกุญแจไว้ ก็จะทำให้ เรา จะ เคลื่อนย้ายหน้าต่างตรงนี้ไม่ได้นะคะ ออกแบบไปแล้วก็ตรึงให้มันให้มันอยู่กับที่ แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนขนาดหรืออะไรต่างๆก็ ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกแล้วก็สามารถที่จะ ย่อขยายขนาดของหน้าจอเนี่ยได้นะคะ ในส่วนของแหล่งสัญญาณนะคะลองคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เป็นการเพิ่มแหล่งสัญญาณ ก็จะมีหลายอย่างเลยเห็นไหมคะ มี Audio มี Browser Color Source Display Capture อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งมีเยอะให้เราเลือกใช้ได้ตามเหมาะสม แหล่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะพยายามแนะนำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องของการผลิตสื่อต่างๆนะคะ ก็จะ แนะนำเป็นเป็นส่วนๆไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอแนะนำในภาพรวมของการใช้ซอฟต์แวร์ เพื่อให้ผู้ใช้ได้รู้จัก OBS Studio ในภาพรวมก่อนกันนะคะ สามารถเพิ่มเพิ่มแหล่งสัญญาณก็ไปที่เครื่องหมายบวก ต้องการที่จะลบแหล่งสัญญาณบางแหล่งออกก็คลิกที่ลบ ส่วนนี้ก็เป็นการตั้งคุณสมบัติต่างๆนะคะ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ สั่งโดยคลิกเมาส์ทางขวาที่แหล่งสัญญาณนั้นๆก็ได้ค่ะนะคะ คลิกเมาส์ทางขวาเพื่อที่จะ กำหนดค่าต่างๆนะคะ ถ้าต้องการจะปรับแก้ในส่วนของแหล่งสัญญาณนะคะ ก็ให้คลิกเปิดกุญแจก่อน แล้วคลิกขวา เราก็จะได้คำสั่งแบบเต็มๆขึ้นมานะคะ ในการจัดเรียงก็เช่นกันนะคะ ในการจัดเรียงก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นนะคะ ขึ้นไปวางไว้ในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ หรือ คลิก ให้ลงมานะคะ เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง หรือจะใช้วิธีการ คลิกค้างไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลากไปวาง นะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเสียง นะคะ ตั้งค่าเสียงก็จะมีคำสั่ง property ให้ให้เลือกนะคะว่าจะสั่ง การตั้งค่าของเสียง ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการสลับฉากนะคะ จะเลือกแบบ แบบไหนนะคะในการสลับฉาก ในส่วนของ Control เนี่ยก็จะมี เริ่มสตรีมมิ่ง นะคะ อันนี้กรณีที่เราจะ stream ผ่านทาง YouTube หรือทาง Facebook นะคะ เราก็จะมา stream ผ่านตรงนี้ ซึ่ง การ stream ก็จะ คงอยู่ในคลิปท้ายๆนะคะ ก็ในช่วงแรกก็จะเน้นในเรื่องของการบันทึกสื่อการสอนด้วย OBS Studio บันทึกเป็นไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็นำไฟล์นั้นไปใช้งาน อาจจะนำไปใช้งานได้เลย หรืออาจจะ นำไปตัดต่อก่อน แล้วก็นำไปใช้ก็ได้ ส่วนปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มบันทึก ซึ่งขณะนี้นะคะก็ก็ใช้ปุ่มนี้ในการบันทึกสื่อ ซึ่งบันทึกเสร็จก็เดี๋ยวก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอมานะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาปุ่ม Start Virtual Camera ตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นปลั๊กอินเสริม ซึ่งถ้า ติดตั้งครั้งแรกก็จะยังไม่มีปุ่มนี้อยู่นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของโหมด Studio จะมีสองหน้าจอ หน้าจอทางซ้ายก็จะ เป็นการให้เราออกแบบก่อน เมื่อออกแบบทางซ้ายเสร็จแล้วถึงจะส่ง ส่งภาพไปยังทางหน้าจอทางขวานะคะ แต่ในที่นี้ขอใช้ โหมดปกติในการใช้งานนะคะ จากนั้นก็มาที่การตั้งค่า ครั้งแรกก็แนะนำว่าเราใช้ค่า default ของโปรแกรมหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไปปรับอะไรนะคะ เมื่อเราลองเมื่อเราใช้งานจริงเนี่ยค่อยมาปรับนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมี ค่าทั่วไป ค่าการตั้งค่า stream นะคะ ถ้าเราจะ stream ผ่านทาง แพลตฟอร์มอะไรเราก็มาเลือก แล้วก็เอารหัส stream มาใส่ นะคะ แล้วก็มาที่ ส่วนของ Output ตรงนี้ตัวที่เราจะใช้งานนะคะ ถ้าต้องการ stream ในส่วนของการ stream ก็กำหนดค่า stream แต่ในส่วนที่ที่จะสาธิตอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการ Record ก็ต้องมาเลือกที่ Record นะคะ การ Record ก็ให้มาเลือกว่าเราจะ Record เป็นอะไร เป็น Output to File หรือ Output to ยู อาร์ แอล ในที่นี้ขอสาธิตโดยให้เป็น Output to File นะคะ ก็เลือก จากนั้น Path หรือ ยู อาร์ แอล ที่เราจะใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะเลือกที่ที่จะเก็บไฟล์วิดีโอเอาไว้ ชนิดของไฟล์ที่เราจะเลือกในการที่จะบันทึกในที่นี้ขอเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ ค่าอื่นๆก็เป็นค่า default ของโปรแกรมก็ใช้ตามนี้ จากนั้นก็จะเป็นการกำหนดเรื่องของเสียงเรื่องของวิดีโอ การกำหนดคีย์ลัดต่างๆ แล้วก็มี Advanced วันนี้ก็ขอแนะนำในส่วนของ Output นะคะ เสร็จแล้วก็ตกลง เมื่อกำหนดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ถ้าในกรณีที่เราต้องการบันทึกสื่อการสอนเนี่ย เราสามารถที่จะบันทึกสื่อการสอนนะคะ ก็ดู ก็จากสไลด์แรกนะคะ มาสไลด์ที่สอง เนี่ยค่ะ ซึ่งในหน้าจอที่ในจอหน้าจอบันทึกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และถ้ากรณีที่ระหว่างตรงนี้ค่ะ แล้ว เราต้องการที่จะ สลับจอนะคะ มา แสดงหน้าจอการสอนหรือสาธิตการสอนนะคะ เราก็สามารถที่จะ มาที่ Display Capture ตรงนี้นะคะ มาที่ Display Capture นี้นะคะ แล้วเราก็สลับหน้าจอไป อย่างหน้าจอที่เราจะสาธิตการสอน นะคะ สมมุติว่าต้องการจะสาธิตการออกแบบ ปกรายงาน นะคะ ก็ โดยใช้โปรแกรม Canva ก็เข้ามาที่โปรแกรม Canva มา เรื่องของการออกแบบ หรือ อาจจะ สาธิตการสอนโดย จาก Google Slide เปิด Google Slide อธิบายจากสไลด์นะคะ หรือระหว่างที่ทำการบันทึกสื่อการสอนนี้อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะ สลับนะคะ กรณีที่เป็นงานสาธิตการปฏิบัติ คุณครูก็สามารถที่จะ ใช้กล้องนะคะ เราก็เชื่อมต่อกล้องอีกตัวหนึ่ง โดยดึงสัญญาณจาก จากกล้องเว็บแคม เราก็สามารถที่จะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ หรือ อาจจะใช้นอกจากเป็นการสาธิตการสอน คุณครูอาจจะใช้ในการ เขียนประกอบการอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เมื่อบันทึกสื่อการสอนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มหยุดบันทึกตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่มหยุดบันทึก เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะคะ หลังจากนั้นก็นำไปตัดต่อสู่การนำไปใช้งาน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการแนะนำการบันทึกสื่อการสอนด้วยโปรแกรม โอ บี เอส Studio ใน พื้นฐานของการใช้งาน ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ